สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกรรมะซึ่งเราจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนลายใหม่ด้วยนะครับก็ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ราศีกุมลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ believer69 นี่แหละนะครับที่เปลี่ยนชื่อคือบางคนอาจจะงงว่าเอ้าเปลี่ยนตรงไหนทำไมมันเหมือนเดิมมันมีเลข3เข้ามาครับ369แต่ก่อนเป็น69เนาะ ตามเติมเลข3เข้าไปด้วยนะครับก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้นะครับจะได้ราคาพิเศษตอนนี้ตามจริงอ่ะมันหมดเวลาไปแล้วตั้งแต่ วันที่5เนาะแต่ผมก็ย้ายมาเป็นวันที่7แล้วก็จะย้ายเป็นวันที่10อีกทีหนึ่งเพราะว่าเพื่อจะให้คือยุติธรรมสำหรับทุกคนนะครับก็เหลือเวลาอีกแค่7 8 9 10นะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่า คลิปนี้จะพูดถึงอะไรบ้างนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของกรรมแต่อย่าเพิ่งตกใจ ด้านร้ายด้วยนะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งปิดหนีอย่าเพิ่งไม่ฟังเพราะเนื่องจากว่ากรรมร้ายของเราในชีวิตของเราเนี่ยมันมีอยู่แค่3ภพเรือนอริมรณะวินาศแค่นั้นเองแต่ว่า ภพเรือนที่ดีของเรามีตั้ง9ราศีถูกไหมครับ9ภพเรือนนะดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่ง ดี9เสีย3เองคุณจะตกใจทำไมถูกไหมครับคนเราเกิดมามันต้องทุกข์อยู่แล้วถ้าคุณเข้าใจคำว่าคนเข้าใจคำว่ามนุษย์ ขอไปครับถ้าคุณเข้าใจคำว่าคุณเป็นมนุษย์เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าคนเราเกิดมามีกรรมนะครับก็เพราะกรรมนั่นแหละทำให้เราเกิดมาเข้าใจไหมครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่า ในทางพุทธศาสนากับคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดมาร้อยชาติพันชาติครับหมายความว่าตัวเขาเนี่ยคิดว่าเราเนี่ย ทำเวรทำกรรมมาแต่ชาติที่แล้วจึงเกิดมาชาตินี้แล้วแต่ว่าใครจะมาเป็นลูกเศรษฐีลูกคนรวยลูกคนมีตังค์หรือลูกคนที่แบบมีแต่หนี้มีแต่สินหรือเป็นลูกที่แบบ ไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยครับพ่อแม่ไม่ได้เรื่องไม่ได้คือแบบเลี้ยงดูเราไม่ได้อะไรเงี้ย หรือพลัดพรากจากพ่อแม่ไปสูญเสียพ่อแม่ไปบางคนตายแต่อยู่ในครรภ์ก็มีเห็นไหมครับ นั่นแหละเขาเรียกว่าบุพกรรมที่เราได้ทำมาแต่อดีตชาติแต่ว่าเราผมก็ไม่อยากจะให้พวกคุณอย่าไปสนใจกับเรื่องพวกนี้หรอกเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเราไม่ทราบถูกไหมครับแต่ว่าเขาเชื่อมาแบบนี้ดังนั้นเนี่ยกระบวนการของความคิดของทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาทำให้เราเนี่ย เกรงกลัวต่อบาปนะครับละอายต่อบาปนะดังนั้นเนี่ยเขาทำให้เราไม่ไปทำบาปกันนะครับไม่ทำบาปทำกรรมนะประมาณนี้ครับ แล้วคนเรามักจะทำทั้งกรรมดีและกรรมร้ายถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเรามีกรรมร้ายในดวงชะตาทุกคนนั่นแหละนะครับอย่างเช่นเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์เนี่ยไม่สามารถจะมองดูมองเขาเรียกว่ายืนอยู่เฉยๆได้ก็เลยต้องไปหาทางหลุดพ้นใช่ไหมครับเพราะนี่แหละก็เพราะมนุษย์เราเกิดมาพร้อมเกิดแก่เจ็บตายเกิดมากับพร้อมกรรมบุพกรรมที่ในอดีตชาติที่เราเคยทำเนาะโอเคที่เรามาดูนะครับจุดกำเนิดของเราตนุราศีตุลอยู่ทางทิศใต้นี้นะครับ ขอโทษครับราศีกุมตรงนี้นะครับตนุอยู่ตรงนี้ เบลอนิดนึงพอดีนอนไม่ค่อยหลับทีนี้เรามาดูกันต่อว่า คอราศีกุมเป็นตรงนี้มันหมายถึงด้านร้ายคืออะไรนะครับก็คือภพอริมรณะวินาศนะครับภพอริเป็นดาวจันทร์ภพมรณะเป็นดาวพุธก็คือราศีกันเนาะอันนี้ราศีกรกฎนะต่อไปภพวินาศก็คือราศีมังกรคนราศีกุมเนี่ยบอกเลยนะความทุกข์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่โตนะครับเพราะว่าคนราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่รักสบาย หมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบที่ที่มันสบายนะครับอย่างเช่น คือเป็นคนที่ชอบแบบปาร์ตี้รู้สึกว่าตัวเองหมองหม่นในใจก็ไปปาร์ตี้พอรู้สึกเราเหงา ไปปาร์ตี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบอยากชาร์จพลังเรารู้สึกว่าตอนนี้เราไม่สดใสไม่ร่าเริงเลยเราอยาก fresh มากก็ไปเที่ยว พวกสถานที่ต่างๆที่เป็น ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับเนี่ยคนราศีกุมจะชอบไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะครับเพราะตัวเองเป็นธาตุลม ดาวประจำตัวก็เป็นธาตุลมดังนั้นจึงเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งนะครับเดินทางตลอดนะประมาณนี้ นี่คือความหมายครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจของ พวกนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าภพอริมรณวินาศเนี่ยเราควรจะรู้ไว้และแก้ไขมันใช่ไหมครับ ด้วยการที่ อย่างนี้ครับมันจะแบ่งแยกอย่างนี้ตามความเข้าใจของผมนะไม่ใช่อาจารย์สอนมานะครับอริเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยทำผิดปุ๊บแล้วมันไม่ใช่หมายถึงอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในปัจจุบันกรรมเลยนะครับส่วนมรณะเนี่ยมันหมายถึงอดีตที่เราเนี่ยเคยผ่านมาแล้วเช่นตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนะครับเราผ่านกรรมทุกข์กรรมสุขมายังไงบ้างก็คือกรรมดีกรรมร้ายนะครับต่อไปสุดท้ายนะครับก็คือภพวินาศ ภพวินาศมันหมายถึงอดีตชาติที่แท้จริงดาวเสาร์ก็เป็นดาวแห่งอดีตด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนราศีกุมจะตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วไอ้ราศีวินาศเนี่ยใช้เวลาทั้ง2ปีครึ่งเนี่ยนะครับกว่าจะย้ายราศีเดี๋ยวครับตอนนี้ก็ทับตัวเองแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งเรามาดูที่ภพอริกันก่อนครับอริเนี่ยมันหมายถึง อุปสรรคนะครับศัตรูหนี้สินแล้วก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับมันหมายถึงสุขภาพนั่นเอง อริเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยจะต้องพบเจอกับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามที่ผมพูดไป5ชนิดนั้นนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องเจอปัญหาแน่นอนแทบจะทุกวันอย่างเช่นบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นใช่ไหมครับพอมีคนทักไลน์มาก็ต้องแก้ไขให้เขาก็แปลว่าชีวิตผมเนี่ยเจอแต่กับปัญหาในช่วงนี้ตลอดเลยตั้งแต่4ปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมโอเคนะไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่โอเคเป็นสิ่งที่โอเคมากอยากให้มีมากๆด้วยซ้ำเพราะว่า มันก็ทำให้เราเกิดรายได้เพราะมันคืออาชีพประจำของเราไม่ใช่อาชีพเสริมนะครับเหมือนบางคนบางท่านนะครับที่จะเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นแต่ตัวผมเป็นอาชีพหลักดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรกินนะครับต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยทีนี้อริเนี่ยมันหมายถึงใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของปัญหามันจะดีครับโอเคนะแล้วดาวจันทร์เนี่ยมันโคจรไวมากเลย2วันครึ่งเปลี่ยนราศีดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์จะไม่ค่อยมีผลในดวงชะตาของเราให้ไปดูที่ทักษะนะครับทักษะเนี่ยดาวจันทร์เสวย ปีนั้นเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นเสวยเป็นอุตสาหะหรือเปล่าหรือกาลกินีนั่นเนี่ยคือปัญหาจะร้ายแรงมากนะครับหรือเราต้องวิ่งเต้นเพื่อแก้ไขปัญหาในอุตสาหะแต่ถ้ามันตกเดชศรีมนตรีนะครับปังเวอร์นะครับก็หมายถึงว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขนะครับแล้วก็ดีขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้โดยเฉพาะเดชนะครับสีหมายถึงว่า ต่อให้มีปัญหาอะไรฉันก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนหรอกอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีส่วนมนตรีหมายความว่าเราวิ่งเต้นแล้วได้รับคนอุปถัมภ์แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมีข้อแลกเปลี่ยนด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบ คุณรออยู่เฉยๆแล้วคุณจะดีไม่ใช่นะครับ มันต้องเข้าใจด้วยว่าปัญหานั้นจะจบไปต่อเมื่อหรือปัญหานั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรอะไรแบบนี้ครับเราก็ต้องแก้ตามนั้นอย่างเช่นถ้าเป็นเดทก็คือเรามีพลังที่จะสู้กับมันก็หมายถึงว่าใครทำอะไรเราไม่ได้ในตอนนั้นถ้าเป็นสีแปลว่ามันไม่ระแคะระคายฉันหรอกนะครับสุดท้ายก็คือมนตรีหมายถึงต้องวิ่งเต้นครับเห็นไหมครับมันต่างกันนะเราต้องเข้าใจ ข้อแม้ของเขาด้วยว่าเราต้องทำอะไรนะครับโอเคต่อไปภพมรณะ มรณะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึงการพลัดพรากการจากลาวงเล็บจากเป็นจากตายได้ทั้งนั้นนะครับหมายถึงการเดินทางไกลเดินทางไกลนี้ยังไม่ถือว่าดีร้ายนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลหมายความว่าอย่างเช่นเราเดินทางไกลไปเที่ยวที่มันอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนไกลๆเลยอย่างเช่นเราเป็นคนกรุงเทพเราอยากจะไปเที่ยว ภูเก็ตอย่างเงี้ยครับก็ไกลนะพอสมควรเลย หรือจะไปเที่ยวแบบสวยๆหน่อยก็คือจะไปแนวสตูลที่มันจะมีคือไม่ค่อยมีคนไปนักท่องเที่ยวไปมันก็เลยทำให้อุดมสมบูรณ์แล้วมันก็สวยทะเลสวยกว่า ที่อื่นๆอะไรแบบนี้ครับน้ำทะเลใสก็แล้วแต่ใช่ไหมครับหรือบางคนขึ้นเหนือเลยไปที่เชียงรายนะครับไปดอยตุงไปอะไรก็ได้นะครับคือแบบว่าไปสูดอากาศที่มันเฟรชก็คือพวกแบบต้นไม้ใบหญ้าถูกไหมครับเยอะๆเขาอย่างเงี้ยน้ำตกอย่างเงี้ยก็ไปเล่นกันได้อะไรเงี้ยก็คือหมายความว่า มันเป็นตัวจุดเนี้ยที่คุณจะเดินทางไกลแต่มันดีไงบางคน อยู่นี่ไม่ดีเลยเราไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศเราก็ไปลืมตาอ้าปากได้ที่นั่นอย่างเงี้ยก็ได้ครับทีนี้มันจะหมายถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมรดกนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือโรคทางพันธุกรรมนะครับโอเคทีนี้มันหมายถึงอะไรมรณะเป็นราศีกันเนี่ยคนราศีกุมกับคนราศีกันเนี่ยเหมือนจะไม่ถูกกันแต่ตามจริงไม่ใช่ คืออาจารย์ผมบอกว่าคนเนี่ยไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับมันหมายถึงดาวต่างหากนะครับดาวพุธทำให้คุณเสีย แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยดาวราหูก็เป็นอริก็เสียเหมือนกันนะครับแต่คุณอย่างมรณะเนี่ยมันยังนิดๆหน่อยๆเพราะดาวพุธโคจรไว แต่ระวังเรื่องของการพักเสร็จมนทำให้คนราศีกุมลัคนากุมเนี่ยมักจะเป็นโรคที่แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวก็แย่ลงอีกนะครับกลายเป็นว่ามันไม่เสถียรนะครับดังนั้นอย่ามีขึ้นมีลงในอาการป่วยของคุณนะครับเพราะว่าเหมือนดาวพุธที่เดินหน้าถอยหลังได้บ่อยครั้งนะครับทีนี้สุดท้ายก็คือภพวินาศวินาศเป็นดาวเสาร์อย่าบอกเลยว่าแบบ สุดๆเลยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่ที่แบบใหญ่ที่สุดในประธานแห่งบาปประเคราะห์นะครับแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด มากกว่าดาวเสาร์แต่เข้าใจหมายถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นอันดับ2ก็จริงแต่หมายถึงว่าใหญ่ที่สุดใน บาปเคราะห์ถูกไหมครับดังนั้นจึงหมายถึงว่า มันก็สร้างอิทธิพลที่ใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันนะครับใหญ่ที่สุดในดาวบาปเคราะห์อย่างเช่น ดาวยูเรนัสก็คือดาว มฤตยูใช่ไหมครับก็ยังเล็กกว่าดาวอังคารก็ยังเล็กกว่านะครับดาวที่เป็นบาปเคราะห์เนี่ยนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอภัยกฤษนะครับแต่ว่าในทางทักษะจะเป็นบาปเคราะห์นะครับก็เลือกกันไปแบบนี้ และทีนี้มันเรื่องใหญ่สำหรับคุณเนื่องจากว่าดาวเสาร์ใช้เวลา2 ปีครึ่งถูกไหมครับ อย่างเช่น ดาวเสาร์เข้าเรือนตนุถูกไหมครับวินาศตนุเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า มันนำความเดือดร้อนมาสู่เราด้วยความกดดันด้วยความทุกข์เพราะดาวเสาร์แปลว่าทุกข์กดดันนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า สีหน้าของคุณเนี่ยจะเริ่มอมทุกข์นะครับในเวลาแค่2 ปีครึ่งนี้เท่านั้นไม่ได้มากมายอะไรไม่ต้องตกใจนี่คือกรรมด้านหลายที่คุณจะต้องเจอต่อจากนี้ไป2 ปีครึ่งมันนับมาแล้วครับตั้งแต่วันที่8 มีนาคมนะครับ66นี้แหละก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับเหลืออีกต้องประมาณ2 เดือนกับ2ไม่ใช่2 ปีกับ2 เดือนนะครับโดยประมาณเนาะโอเคทีนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความลำบากให้กับตัวคุณนะทำให้ตัวคุณเนี่ยจะต้องพบเจอกับสิ่งปัญหาต่างๆที่มันจะแบบ เล่าแร่ครับอย่างเช่นงานก็จะไม่ไหวนะเงินก็จะไม่มีนะความรักก็แย่มากเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือวินาศเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะมีคนคนนึงมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวผมเมื่อวานนี้บอกว่า ชีวิตพี่ไม่มีอะไรแบบ แฟนก็เลิก การเงินก็ยากลำบากเพราะว่าจะปิดกิจการก็คือการงานกำลังจะแย่เงินก็จะแย่ไปด้วยแต่มีเงินเก็บอยู่แต่หมายถึงว่าต่อจากนี้ไปจะทำยังไงดีเพราะเขาอายุเยอะแล้ว55 ปี ทีนี้ถามว่า เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คืองานก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีความรักก็แย่ถามว่านี่แหละก็คือวินาศเพราะในดวงของเขาวินาศมีดาวมฤตยูครับ เขาเกิดลัคนามิถุนมีดาวมฤตยูเข้าเรือน พฤษภดังนั้นเนี่ยจึงมาอยู่ในภพวินาศของเขาดาววินาศเนี่ยพอเป็น มฤตยูเนี่ยมันก็จะกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกจากชีวิตเขาไปหมดเลยแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับดาวมฤตยูแปลว่ากวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่าชีวิตนั้นจะต้องเจอกับปัญหาทุกๆด้านเลยครับแต่ของคุณเนี่ยยังเป็นแค่ดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์ก็ยังให้ความทุกข์ลำบากความเครียดความวิตกความกังวลนะครับมันจะเป็นโรคประสาทเอาพูดง่ายๆนะครับมันจะไม่ได้แบบ จบหรอกแต่มันทำให้มันเกิดปัญหาเข้าใจยังครับประมาณนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคราวหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ